ฟังนะครับ เป็นเพลงที่เพราะที่สุดในประเทศไทย
อ่า
เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก รับความชื่น ชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวลอยู่มีสุขที่จะพัน
นะนะ วิมานน้อย ลอยตุป่อง
อันนี้อันนี้เตรียมเตรียมมานานมากเตรียมบนรถมานานมาก
ไม่ใช่ นะครับ เนาะนะครับวันนี้ทุกคนก็คงมีความสุขกันมากมายนะครับได้ข่าวว่ามีกิจกรรมกันมาตั้งแต่ในช่วงเช้าช่วงบ่ายแล้วใช่ไหมครับ
อืม
นะครับก็คงจะเหนื่อยคงอยากจะพักผ่อนกันแล้วนะครับ
ครับ
หรือเปล่า ฮะ
ยังไม่เหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยนะครับ
นะครับ แสดงว่า
แสดงว่า
ของเขาดีจริงๆนะครับ
ใช่
ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำมา
ในมหาสมุทร บริจาคด่วนดีกว่า
กันครับ มุกคุณแป๊กครับ
ครับผมรู้แล้วครับ
ดังสุภาษิตที่ว่า
น้ำมา
ไม่กล้าเล่นเลยสายตาจับจ้อง อ่ะนะครับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนมากเลยนะขอบคุณนะครับบูธนะครับแล้วก็ขอบคุณแคปป้านะครับที่แบบว่าอ่าพาเราสองคนมาสนุกสนานด้วยกันในวันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับมีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้บูธแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
ร่ำร่ำรวยรวยนะครับผมขอให้ มีหลายๆสาขาเพิ่มสาขาอีกเยอะๆเลยนะครับผม
ครับ ครับถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับวางซีดีลิกับกันไว้ด้วย
เออถูกต้องครับ
นะครับ
นะฮะ
ครับ ค่ายอื่นศิลปินอื่นจะว่าช่างมันครับเราเราเอาขายได้เยอะนะครับ
ครับสัก
<laughs> อ่าวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณคัรับ
บ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะนี่แล้วก็ขอขอบคุณกันมากนะคะ ถ้ายังไงนะคะ Support Center แก้วขอ remind นิดนึงนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ Support Center นะคะ เราจะขึ้นรถกันประมาณ